คนทุกคนที่มาเจอกัน เรามีเวลาอยู่ด้วยกันแค่ช่วงเวลาเดียว สั้นยาวแค่ไหนไม่รู้ มันอยู่ที่เรามาเจอกัน เพื่อเป็นของขวัญ เพื่อเป็นบทเรียน เพื่อเป็นการลงโทษ หรือเพื่อเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกัน อะไรที่ไม่สบายใจให้หยุดคิดเถิด อะไรที่มันจะเกิดก็อย่าไปฝืนมันเอาไว้ อะไรมันขัดตาก็อย่าทำเป็นว่ามองไม่เห็นมันไป อะไรที่หนักใจก็อย่าไปคิดมากกับมัน อะไรที่ปวดหัวไกลตัวก็ปล่อยผ่าน อะไรที่เบิกบานให้เก็บไว้ใจสุขสันต์ อะไรที่ทุกข์ใจก็ปล่อยไปอย่าไปยึดติดกับมัน อะไรที่ไม่สำคัญก็ลืมลืมมันไปจะได้ไม่หนักใจ จงเป็นคนดีเพราะวันดีนั้นไม่มีวันจืดจาง ต่อให้อยู่ในที่มืดก็สว่าง อยู่ที่รกร้างก็เด่น อยู่กลางแดดร้อนก็เย็น แม้จะอยู่ในที่ที่ไม่มีใครเห็นก็ตาม ยังไงยังไงก็เป็นคนดีอยู่วันยังค่ำ เข้าใจคนได้บริวาร เข้าใจงานได้ผลสำเร็จ เข้าใจชีวิตได้ความสุข เข้าใจความทุกข์ เริ่มเข้าใจธรรมะ จงใช้ชีวิตให้มีความสุข พอใจในสิ่งที่ตนมี พอดีในสิ่งที่ตนเป็น เชื่อในสิ่งที่ตนเห็น แล้วจะมีความสุขได้ง่ายๆ ไม่ต้องหวังพึ่งพาใคร เพราะไม่มีใครพึ่งพาได้ทั้งนั้น ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดแล้ว เหนื่อยเพราะงานไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เหนื่อยเพราะใจเรื่องใหญ่กว่า ขอบคุณคำว่าร้ายที่ทำให้รู้ว่าเรายังมีดีให้คนอื่นอิจฉา ขอบคุณคำนินทาที่ทำให้รู้ว่ายังมีคนสนใจในตัวเรา ขอบคุณคำโกหกที่ทำให้รู้ว่าใครปกปิดความจริง ขอบคุณคำเยินยอที่ทำให้รู้ว่าเราต้องหนักแน่นมั่นคง ขอบคุณข่าวลือที่ทำให้รู้ว่าใครคือเพื่อน เพราะเพื่อนแท้เท่านั้นที่จะเชื่อในตัวเรา ขอบคุณคำร้ายๆที่ทำให้เราเข้าใจชีวิตดีขึ้น ขอบคุณคนร้ายๆที่ช่วยผลักให้เราเข้าใกล้คนดีๆ คนทุกคนที่มาเจอกัน เรามีเวลาอยู่ด้วยกันแค่ช่วงเวลาเดียว สั้นยาวแค่ไหนไม่รู้ มันอยู่ที่เรามาเจอกันเพื่อเป็นของขวัญ เพื่อเป็นบทเรียน เพื่อเป็นการลงโทษ หรือเพื่อเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกัน อะไรที่ไม่สบายใจให้หยุดคิดเถิด อะไรที่มันจะเกิดก็อย่าไปฝืนมันเอาไว้ อะไรมันขัดตาก็อย่าทำเป็นว่ามองไม่เห็นมันไป อะไรที่หนักใจก็อย่าไปคิดมากกับมัน อะไรที่ปวดหัวไกลตัวก็ปล่อยผ่าน อะไรที่เบิกบานให้เก็บไว้ใจสุขสันต์ อะไรที่ทุกข์ใจก็ปล่อยไปอย่าไปยึดติดกับมัน อะไรที่ไม่สำคัญก็ลืมลืมมันไปจะได้ไม่หนักใจ จงเป็นคนดีเพราะวันดีนั้นไม่มีวันจืดจาง ต่อให้อยู่ในที่มืดก็สว่าง อยู่ที่รกร้างก็เด่น อยู่กลางแดดร้อนก็เย็น แม้จะอยู่ในที่ที่ไม่มีใครเห็นก็ตาม ยังไงยังไงก็เป็นคนดีอยู่วันยังค่ำ เข้าใจคนได้บริวาร เข้าใจงานได้ผลสำเร็จ เข้าใจชีวิตได้ความสุข เข้าใจความทุกข์ เริ่มเข้าใจธรรมะ จงใช้ชีวิตให้มีความสุข พอใจในสิ่งที่ตนมี พอดีในสิ่งที่ตนเป็น เชื่อในสิ่งที่ตนเห็น แล้วจะมีความสุขได้ง่ายๆ ไม่ต้องหวังพึ่งพาใคร เพราะไม่มีใครพึ่งพาได้ทั้งนั้น ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดแล้ว เหนื่อยเพราะงานไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เหนื่อยเพราะใจเรื่องใหญ่กว่า ขอบคุณคำว่าร้ายที่ทำให้รู้ว่าเรายังมีดีให้คนอื่นอิจฉา ขอบคุณคำนินทาที่ทำให้รู้ว่ายังมีคนสนใจในตัวเรา ขอบคุณคำโกหกที่ทำให้รู้ว่าใครปกปิดความจริง ขอบคุณคำเยินยอที่ทำให้รู้ว่าเราต้องหนักแน่นมั่นคง ขอบคุณข่าวลือที่ทำให้รู้ว่าใครคือเพื่อน เพราะเพื่อนแท้เท่านั้นที่จะเชื่อในตัวเรา ขอบคุณคำร้ายๆที่ทำให้เราเข้าใจชีวิตดีขึ้น ขอบคุณคนร้ายๆที่ช่วยผลักให้เราเข้าใกล้คนดีๆ ใครที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานกันด้วยนะครับ สาธุ